เจ้ามาคือคุณคำแต่นอกคำลูกหลาพอ น้ำห้อยนอพระพุทธเจ้าเอาคุณผ่านมายกย่อ กุศลหลายขักกระดอกแท่คุณพ่อผู้บิดา ทั้งมันดาตายายผู้ใส่ใจดูแลเจ้า ให้เจ้าเอาใจตั้งทางธรรมมานำสู่เด้อคำเนื้อ ตอบแทนคุณผู้เพิ่นเลี้ยงแรงเศร้าให้มันเพียร ให้ทำเนียนเอาถอนคำสอนพุทโธกล่าว ยางน้ำห้อยพระพุทธเจ้า ยางน้ำห้อยพระพุทธเจ้า กุศลที่เข้ามาใส่ขิ้งซะแล้ว นาคเอ๋ย ครับวันนี้พี่น้องครับคณะเจ้าภาพคุณแม่ปานิโมนะครับ
อืม
โอ้คุณแม่เอมออนนะครับ
เอ็มวัน
โอ้แม่เอมออนครับผมเลยผสมทวินนะครับได้บวชลูกไส้
ว่าแมนค่ะ
ซื้อยังอีกวะเนี่ย
ตูนบอดี้สแลม
เออโอ้ยน้องเอาได้บวชลูกไส้ลาวเมื่อนี้นาคเสกพี่น้องครับ
เพี้ยนอีกแล้ว
ย่า ย่า เปลี่ยนคนบวชไหมคะย่ามาบวชแทน หน้าผมยาวกว่าย่า
เอาทั้งที่ มึงไปนั่งเป็นแม่เจ้าภาพแล้วกูเป็นลากเลย
นาคเสกเอาสิบวชแล้วจะไปกวนลูกกวนเต้าวันนี้เอาพี่น้องผู้ใดมีสารมีเสือมีหมอนนะครับมีกากมีซ่องอยากร่วมกองบวชกองบุญกับท่านเจ้าหน้าจนอีกกับเรนเจอร์เดอร์นะครับเอาผมมาพบบุญในคือหัวหล่อแม่เจ้าภาพ
พ่อมากระทายก
ฟังเลยละ
มูหานี่เสียมารยาทหัวรอฉัน
เอาหลังจากพวกคุณเรากินข้าวกินปลาน้ำกันเด้อพี่น้องบ้านเฮาหลังจากนี้แล้วนะครับก็สิได้ทำพิธีบายสีสู่ขวัญนาคนะครับหลังจากนั้นแล้วก็สิได้แห่นาคไปอุปสมบทอยู่ที่วัดบ้านของเฮาเอาช่วงนี้พอพระนนทยนันท์เดินทางไกลมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับมาหอดจอดถึงแล้วที่สิทำพิธีบายสีสู่ขวัญนาคเอาเชิญกันแล้วกันครับ
สวัสดีพี่น้องพวกผู้ร่วมการร่วมงานพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูเนาะ
หนองบัวลำพู
อ่าเอ้า ผู้ใดเนี่ย
อัน
ไม่ใช่
นั่นนั่นลูกไผ่
สภาพ
อันนี้ลูกชายอันนี้หลานอันนี้
โอ้ อันนี้ข้างหลังนี่ได้สั
แปดหน้าค่ะ
เส้นหน้าของจักอยู่จะไปนั่งสูงกว่านั้นลูกหล่ะ
บอกได้อย่าไปนั่งเทั้งของไม่มวยแนวเลยนะ
มานั่ง มานั่งตารางเนี่ยไปนั่งกองนี้
กลัวคนไม่เห็น
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
เอ๊เห็นอยู่เห็นอยู่
พระเจ้าจับภาพจับ
ข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้า
นั่งไม่ได้เหรอย่าทำนั่งไหนคะ
เออเออมานั่งตารางอีหล่ะมะ มานี่นั่งตะหนา นั่งตะดุม นั่ง
โอ้ท่านออก
โอ๊ย ทำไมไม่มารับก่อน ไปไปนั่ง โอ๊ย กูจักรถกูเนี่ยเว้ย
อ่ะตั้งจิตตั้งใจ
ไม่ไหวแล้วล่ะ
โอ้ยมันบ่แม่นมองนี้ ข้างหน้ามันน่ะไปข้างหน้าข้างหน้า
เขาจะไม่จุดอะไรใส่เหรอ
ไม่เขาจุดหมดแล้ว
เสียใจนะ
ทำไมอ่ะ
บุญกฐินจุดทั้งคืน
โอ้ ไม่ใช่เอิญหน้าองค์นึงเพิ่นก็มานั่งจับได้ใช่ไหม
โอ้ยเรียกว่าลูกไผ่
ลูกไผ่
เรียกตาทัว
เอาผมผมนะ
ใส่ผม
ช่วงผมกัน
ใส่ผมก่อนแล้วก็คือแม่ตาภาพเออ
ไม่ไม่คนตีคือคนอวดผีเดี๋ยวนี้
ไปล่ะ
งานบวชได้เลยการอาทิตย์
ไปเมื่อนึงก็จะขอพูดอีกแล้วไหม
เอาสู้สู้สู้
ครับ พ่อนาคแม่นาคตั้งจิตตั้งใจนาคกับพนมมือขึ้นพร้อมเด้อพี่น้องทั้งหลายก็ได้
ที่หลานพนมมือไผ่หลานไผ่กับพนมมือลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อืม
เหมือนมีแต่คนมอง
ก็หนูสวยไงลูก
หนูสวยอะ
เหรอ
เออหนูสวย
ไม่สวยหรอ
โอ้ยจะไปถามคุณอยู่อยากอายจีล่ะ
เขิน
เออแต่เกิดกับมานั่งมาทางที่ใบสีเสร็จมั้ย
มาติดใบสีเลย
นั่งที่ใบสีเลยสั่นไป
อ่าผู้ใหญ่ ผู้ใดไม่ใหญ่
หลานไผ่
แต่งเท่าไหร่
ยังที่สองร้อย
สิบสอง แต่งวันละโอ้ มันไม่ใช่
ตีแรงจัง
ทำขอโทษ
แม่
อะไร
เรดาร์ไม่ตรง ตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
ตัว
ปิ๊ปี้
เนี่ย หยอกเล่าเราสู้ขวัญ
อ่ะตั้งจิตพ่อนาคแม่นาคตั้งผู้สาวนาคกำเด้อ
แค่
ถามน้ำเพิ่น
ไม่บอกเนาะ
คุณก็บอกไปตามมารยาทนะละ
สีสีสิทธิพระพรพระบอนแว่นพิเศษอาดิเรนเด จะจับได้สายสิญจน์ทำไมไม่ได้บวชกับเขา
เป็นผู้สาวนาคนี่
ผู้สาวนาคก็จับไม่ได้มันบอกไม่แนว
มานั่งนี่ลูกมามานั่งข้างหน้านี่มาเร็วๆ
ไม่ได้ข้างยากเลย
ไปนั่งขายงานมึงไป
เดี๋ยวหนูหาพระก่อน
มาทำไม
มันมาท่านตาย
กลัว กลัวยาก
ไป
ทำไมไม่อ้อมทางนี้ลูก
หนูอยากมาทางลัดค่ะ
หากว่าแผงฟันกับมาหาดังกูนี่เนาะ โอ้ย
Happy birthday to you.
มันเป็นวันเกิดเขา
เขาจะบวช
บุญบวชนี่
ไม่ใช่วันเกิดเขาจะบวชแล้วนะนี่
ก็ว่าอายุไม่เห็นเท
เอา อันฟ้าสู้ตอนที่กระได
คุณยายข้าว
จ๋า
อ่ะพี่เสกบวชกี่วันคะ
บวชพรรษาหนึ่งสามเดือน เออมันจะได้บุญหลายสามเดือน
ภาษานึงเลยเหรอ
เออ ไออะไร
เป็นอะไร
ก่อนจะบวชขอสักดอกได้ไหมคะ
บาปจะไปเว้า
เขามองแม่ไม่อยู่
เอาแล้วเสียเลือกเสียยาม สีสีสิทธิพระพรพระวรแวงวิเศษอาลี ชัยมังคลา มหามงคลตกแต่งดีเลือดแล้วผ้าขวัญแก้วยก ไม่อยากที่กัน
เฮ้ยใส่ไปสู้นี่เจ้าอะไร
ผ้าขวัญแก้วยกย่อมาของทั้งเสนาและอามาทั้งนักปราชญ์ผู้แลโลหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเอิ่นเอาขวัญเจ้าหน้าเจ้าจังได้พักลากออกจากห้องเคหา จังได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวดในพระศาสนา ขวัญขาก็ให้มาลีลาลาลีลาลีลา
ว้าย ลูกคอนหาแม่มึงอย่างนี้
ใส่หัวก่อนกูเล็กไม่ได้ พ่อพาบอกหนู
ตั้งใจตั้งใจเล่นสิบ่แล้ว
กูก็เล่นกูก็เล่นว่าอะไรเนี่ย
นั่งลง ก่อนแขนให้มาลีลาลาลีลายก่อนแขนขวาแขนซ้ายให้มาตุ่มมาโฮม
มาแล้ว
ทางขวัญทางขวัญนุ่มเอวบางลางคิ้วมาเสนอมือนี้วันนี้ ว่ามาดื้อขวัญเอ้ยขวัญเอ้ย
เอาสู้คนหน้าไปแล้ววันนี้ภาพพี่น้องครับ มารวมแห่นาคน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับน้องโตลินกิติการน้องคำแค้นและตะพูร่วมสืบสานประเพณีบุญบวชนาคพร้อมกับระเบียบวาทศิลป์อาจจะมีสัญญาเจ้าภาพพร้อมเป็นผู้สาวนาคโปรยท่านโปรยเก็บนาคให้พี่น้องผู้มาห่วงบุญมือนี้เด้อ เอาพี่น้องรับโปรยท่านเด้อจากทางคณะเจ้าภาพได้บวชลูกให้สำหรับปีนี้ครับ เอาบ้านไปไกลๆแล้วผู้สาวนาคเด้อ
เสียงกลองยาวและดังตุ้มเปิดเปิดตุ้มเปิดเปิดละตุ้มเปิดตุ้มเปิดเสียงเอาโม่ให้เอาชวนเลือตุ้มเปิดเปิดละเรื่องก่อนฟัง เป็นละครยามออกหน้าเป็นคนขันเวลาในลำดับที่เจ้าสาวแม่คือข้าไตนำขบวนกองยาวพี่น้องงูเห่าหอมเงินขวัญตั้งหน้าก่อนละพี่น้องงูเห่าหอมเงินขวัญตั้งหน้า ก่อนละ ลา ลาลา ลา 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 ไอ้บวชเป็นพระจะได้มองหาเด้อแฟนขอบวชทดแทนคุณบิดามารดาสามเดือนเดินนางค่อยๆพาไอ้สิกลับมาก่อนมองตั้งหน้าแทนไอ้ไปก่อนคนดีก่อนมองตั้งหน้าแทนไอ้ไปก่อนคนดี อายสิขอกล่าวเว้าฟังเด้อสานาที่สั่งอย่ามานั่งไก่ไก่ฟังความอายที่สั่งความ หากกันไปอยู่กับเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งให้บุญถึงแก่เจ้าหากพาเขามาส่งทาน เรื่องของสองเท่านั้นจังคืออันนี้จึงดอกให้เจ้าของของทานออกพรรษา จะมา เบา เอาบัดนี้มาเตรียมขบวนแห่นาค
ช่วงนี้พาพี่น้องมารวมสืบสานบุญประเพณีแห่นาคโหดของพี่น้องชาวบ้านโนนสะเหลาอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาหลายร้อยกว่าปี ซึ่งมีระเบียบวาทะศิลป์นำมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ตามความเชื่อที่ว่าการแห่นาคโหดเป็นการทดลองความอดทนพลังจิตใจของเจ้านาคเปรียบเสมือนคุณมารดาได้อุ้มท้องที่ทุกข์ทรมานมากเก้าเดือนพี่น้องเอาจับดีๆแล้วนาคเสกเด้อ เอาเจ้าที่ของยาวเจ้า บุญแห่นาคโหดนะครับแต่ละปีก็มีหมอลำมาเสกมางั้นซึ่งปีนี้คณะเจ้าภาพให้เกียรติกับระเบียบวาทะศิลป์เป็นมหรสพฉลองสมโภชประดับเกียรติในงานช่วงงานเพลงงานก่อนลำช่วงนี้ครับเริ่มจากพระเอกดาวรายเสียงสะกิดใจ ขอบคณะใจบอกความสุขกับพี่น้องครับงานก่อนลำแกงเรื่องจานสังหารใจครับ
เมื่อเรียนน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักหวาน วันนี้ที่แกงเลิกจางทรมานหัวใจแต่น้อง นาได้มาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเกลี้ยกล่อมโซกันหวานมันอีอ้อ บอกแค่เลยน้อง สายตา คนมอง ลาบ่ สงสารแน่บ่ น้อง สายตาที่เหลียวมอง ยามเห็นน้อง นั่งควง ใส และเบิ่งอยู่แก่นางบ่สดใส เจ็บในในโอกาสสาย เห็นแฟนอายเบียดไหลเป่า แล้วเจอจังจัง เป็นเขานั่งกอดเจ้าไอ้ายกอดเอาน้ำตาไหล และแกงเลื่อนจางสังอานใจ เจ้าเปลี่ยนไป โอ้ยน้ำเขา จอย ขอกำลังใจจากพี่น้องครับ ขอเสียงพี่น้องหน้าเวทีนะครับ ลมบอยบอยแดดร้อนกว่าตะวันตกดินเราเคยปิดดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักนี้มีเขามาปนน้ำตาเริ่มแข็งเห็นเขากอดกัน สำคัญแต่วันนี้เราได้มาหมดราคาในสายตาเจ้านะแก่เงินจานน้ำมองไอ้ข้ากันมา แค่เราไปแต่แลน้ำใจต่อกันตัดสำคัญผู้เป่าลังสา ราคา มองหิมน้ำและแก่งเรื่องจานจะน้ำน้ำบ่ใหญ่มองหิมน้ำและแก่งเรื่องจานจะน้ำน้ำบ่ใหญ่เห็นคนบ่บวมคือน้ำแก่งเลยมองบ่ใหญ่ไปดีมาคอยเอาแต่ลอยผู้เดียวคืออายเป็นคนไปที่ใจมองอยู่มองบ่ออกเขามาโจกแล้วหักเขาไอ้กับเจ้าอยู่แก่งเรื่องจานเป็นสว่างต่อกันเมื่อรอคนใจหมองได้มาไว้ให้แต่เมื่อกี้ใจใจของไอ้ทั้งแง่หักหลายก็แก่คนแท้แม่นเอา เขาบอกกันตะวันตกดินไอ้น้ำตาดินคนแก่งเขาตัวใจอย่าพูดหาตายโลกที่ไอ้สายตาผู้นั้นเอากินอีกแล้วว่ากันแต่เราให้ปราณใจ แก่งเรื่องจานเขามาเริ่มใจ สงสารตัวใจไปใจไม่มาดูปีเห็นภาพมาตาบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้มาลันสุดหากใจจะได้น้อยใจ ขอบคุณกำลังใจครับ บอลเคยมากันเชียงใจบอลเคยมากันเชียงใจไม่รู้คุณเจ้าเชียงทีแกงเรื่องจานมาเคยเห็นจำที่จำที่ว่าจำที่จำที่บ่เตียวปีเตียวปีแม่นพูดกันแต่กะตั้งใจไอ้อ่อนแฟนอย่าเห็นแฟนกะจ้าไปแกงเรื่องจานมาเคยสาบานไว้ ห่วงเขามาสังหารใจ แน่นอน ขอบคุณครับ งานกำลังยอดฮิตติดกระแสอยู่ในช่วงนี้ครับกับศิลปิน